วันนี้มาพบกันอีกครั้งในรายการหลังไมค์กับภาพบรรยากาศเบื้องหลังกองถ่าย Title ไมค์ทองคำสามวัยซีซั่นสองจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาถ่าย Title นะคะไมค์ทองคำสามวัยครั้งที่สองนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำกันนะคะ แล้วไปดูว่ามีศิลปินท่านใดกันบ้างค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าห้องศิลปินกันแล้วนะคะ เรามาดูว่ามีศิลปินท่านใดบ้างนะคะ ที่มาถ่ายในวันนี้นะคะ ไปถามความรู้สึกกันเลยมา โอ้โห คนแรกก็เจอแชมป์ไมค์ทองคำเลยค่ะ คุณต้นตาลนะคะยุทธการอ่ะโอ้โห
ว้า ว้ายสวัสดีจ้า อุ้ยเดี๋ยววางโทรศัพท์ก่อนโป๊ะละ
อันนี้เป็นรายการหลังไมค์นะคะ
หลังไม้อ๋อ
ใช่ดูธีมนะคะ ทุกคนรู้เลยว่าเป็นอะไรนะคะ
ลาตี
เอ้ยขาบอยไอ้บ้า
คามอย
นี่ถามความรู้สึกหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างที่ได้มาถ่าย Title รายการของเรา
เอาอย่างแรกเลยความรู้สึกที่ออกมาจากใจคือ เพราะว่าเช้าหนูออกออกมาจากบ้านประมาณตีสี่ที่อยุธยาแล้วก็มาขึ้นรถที่ workpoint หกโมงเช้า
งั้นน้องบอกว่าวันนี้ทำงานฟรีค่ะ ไม่เอาเงิน
ได้ ถ้าเป็นพี่แป้งอะได้อยู่แล
โอ้โห
้ ววันนี้วันนี้สนุกมากครับ เดี๋ยวติดตามกันทั้งวันเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะถ่ายเบื้องหลังไปให้ทุกคนดูนะคะว่าทุกคนทำอะไรกันบ้างนะคะ
โอเคพี่แป้ง ได้เลย
มาดูคนต่อไปดีกว่า
สวัสดีค่ะ
โอเค คนสวยลิเกสาวสวยของพี่ขอเชิญค่ะ นางเอกลิเกนะคะ
ไกลเกิน
ไอ้กรนน้องหมิวเข็มจิลาค่ะโห น้องหมิวคะรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาถ่าย Title ในครั้งนี้
รู้สึกดีใจมากจริงๆแล้วไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้ถ่ายรูปให้ฉ่ำ
ได้ข่าวว่าถ่ายเสร็จนะคะ จะขอไปขี่ม้า
ขี่มา
พร้อมชุดนี้เลย
ชุดนี้เลยเพราะว่าแต่ก็อาจจะแหกๆนิดนึง
โอ เค งั้นก็ขอบคุณน้องมิวนะคะ แล้วเดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ ว่าน้องมิวทำอะไรบ้างในวันนี้
แม่คึกคักกันจริงๆเลยนะคะกองถ่ายกองนี้เรี่ยวแรงล้นเหลือกันสุดๆสมกับเป็นตัวแม่ตัวมัมกันจริงๆเลยค่ะ
ไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องๆศิลปินนะคะกำลังเริ่มถ่ายทำแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าตอนนี้การถ่ายทำของเขาเป็นยังไงบ้าง ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
มาต่อกันที่ซีนขี่ม้าแค่คิดแล้วก็เหนื่อยแทนแล้วนะคะเนี่ยแต่ว่าพิธีกรสาวสุดสวยกับเหล่าศิลปินของเราสู้ไม่มีถอยกันเลยจริงๆทุ่มเทกันสุดๆแต่หลังไมค์ก็ยังอดเป็นห่วงไม่ได้เลยจริงๆว่าจะเป็นยังไงไปดูกันต่อเลยค่ะ คงจะเหนื่อยกันไม่น้อยสำหรับซีนขี่ม้าของหนุ่มๆ ที่ถึงแม้ว่าจะเป็นน้องใหม่ของรายการไมค์ทองคำแต่ว่าแต่ละคนก็ทำออกมาได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นน้าอั๋นบิ๊กหรือแม้แต่น้องนนท์อีกทั้งรุ่นพี่ไมค์ทองคำทุกคนที่มาในวันนี้ก็สุดยอดกันมากๆเลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับภาพบรรยากาศสนุกๆของกองถ่ายทีไตเติ้ลคาวบอยของเรา บอกได้คำเดียวเลยว่าซีซั่นนี้รายการเราทุ่มสุดตัวเพื่อ production สุดอลังการสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆแบบนี้สำหรับวันนี้หลังไมค์ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย